หน้าเหนื่อยโทรมขนาดนี้ผิวก็หย่อนคล้อย ไม่มีเวลาพักหน้าเป็นอาทิตย์ทำยังไงดีเนี่ย สวัสดีค่ะพลอยค่ะ อายุ 29 ปีค่ะ ช่วงนี้ค่ะ แต่งหน้าไม่ติดเลย ทาครีมบำรุงยังไงก็ไม่เข้า เพราะว่าหน้าเหนื่อยโทรมแล้วก็อายุเริ่มเยอะแล้ว วันนี้พลอยก็เลยมาที่ Bangkok Genesis Clinic ค่ะ เราจะมาดูกันว่าคุณหมอจะช่วยกู้หน้าเรายังไงได้บ้าง ไปกันเลย สวัสดีค่ะคุณหมอคะวันนี้พลอยอยากปรึกษาค่ะพอดีว่าช่วงนี้พักผ่อนน้อยทำงานหนักแล้วหน้ามันหย่อนคล้อยมันดูไม่สดใสแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ติดจะรบกวนปรึกษาคุณหมอค่ะว่ามันต้องทำยังไงได้บ้างให้มันดูแบบสวยธรรมชาติ
สวัสดีครับ อืมอืม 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 หลักๆนะครับที่หมอเห็นนะก็จะมีเรื่องใต้ตาเนาะอาจจะลึกนิดหนึ่งดูโรยนิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของแก้มด้านหน้ามันจะดูแบบว่าเหมือนมีการตกนิดหนึ่งการที่มันแบบว่าแต่งหน้าไม่ติดอาจจะเป็นแบบผิวแห้งอะไรเงี้ยครับก็จะเหมาะกับกลุ่มพวกเป็น
อืม อือฮึ
Biostimulator เนาะตัว GlowLifting นะครับของทางคลินิกเราเนาะมันจะมีอยู่2ตัวก็คือเราจะฉีดตัว Restylane Vital Light นะครับแล้วก็ตัว Sculptra ตัว Restylane Vital Light เนี่ยก็คือตัว Hyaluronic Acid มันจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นบริเวณช่วงใต้ตาแล้วก็ตรงหน้าแก้มตรง zygoma ตรงนี้อะไรนะครับจะทำให้หน้ามันดูแบบมีความ bright ขึ้นมีความ glow มากขึ้นตัวที่2ก็คือตัว Sculptra นะครับตัว Sculptra เนี่ยเราจะวางในช่วงของกรอบหน้าขมับหรือว่าแก้มตอบอะไรพวกนี้นะครับจะช่วยในการรัดผิวช่วยให้ผิวมันแน่นขึ้นจะทำให้หน้าดูยกกระชับขึ้นแล้วนอกจากที่มันจะช่วยกระชับผิวด้วยมันยังสามารถเพิ่มคอลลาเจนชั้นใต้ผิวครับพอเราเพิ่มคอลลาเจนชั้นใต้ผิวเนี่ยผิวก็จะดูชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็แต่งหน้าง่ายขึ้นถ้าเกิดเราทำคู่กันนะครับหน้าก็จะดู bright ขึ้นแล้วก็ดูมีมิติชัดขึ้นผลลัพธ์เนี่ยจะอยู่ได้ยาวถึง 1-2 ปี Sculptra เนี่ยสามารถฉีดต่อเนื่องได้เพื่อที่จะให้เกิดผล optimal effect ของตัวการกระตุ้นคอลลาเจนนะครับถ้าเราฉีดครบทั้งโปรโตคอลของเขาเนี่ยเราจะมีคอลลาเจนเยอะที่สุดเท่าที่เราจะสามารถเป็นไปได้
พอเราฉีดตัวเนี้ยเข้าไปแล้วอะค่ะผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
สำหรับตัว GlowLifting นะครับหลังเราฉีดไปแล้วนะครับเห็นชัดๆเลยก็จะมีเรื่องของใต้ตานะครับของคุณพลอยก็คือจะเต็มขึ้นใต้ตามันจะมีการยกขึ้นอันที่2ก็คือตัว
อืม
Sculptra นะครับบริเวณที่เราฉีดก็จะมีขมับกับตัวแก้มตอบตรงนี้ครับจะทำให้ผิวมันมีความหดตัวลงบริเวณที่เราฉีดก็จะทำให้ผิวตรงนี้ครับมีการยกขึ้นพอเรามันยกไปด้านหลังปุ๊บตัวแก้มด้านหน้าเนี่ยครับมันจะดูเล็กลง
นอกจากพลอยอะค่ะที่มีหน้าแบบเหนื่อยๆโทรมๆหรือว่าย้อยๆหย่อนคล้อยอย่างเงี้ยมีใครที่เขาเหมาะกับโปรแกรมนี้อีกบ้างคะ
จริงๆก็เหมาะกับช่วงอายุประมาณ25ถึงประมาณ40อะไรเนี่ยครับคนที่อาจจะใช้ชีวิตหนักนิดหนึ่งรู้สึกว่าหน้าโทรมๆแต่ว่ายังแบบไม่ได้หย่อนคล้อยมากสามารถทำตัวโปรแกรม GlowLifting นี้เพื่อให้หน้าดูสดชื่นขึ้นหน้าดูเล็กลงได้แล้วก็หน้าดูเด็กมากขึ้นได้
แล้วอย่างคนที่เขาอายุมากกว่าพลอยอย่างเงี้ยอย่างคุณแม่พลอยอย่างเงี้ยค่ะ 50-60 60 เขาเหมาะกับโปรแกรมอะไรดีคะ
อืม ถ้าเกิดอายุมากกว่า 45 ปีขึ้นไปเดี๋ยวหมอจะแนะนำเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งเนาะก็จะเป็นตัว Full Lifting ตัว Full Lifting เนี่ยก็จะเป็นใช้ Sculptra ร่วมกับตัว Radiesse นะครับแต่ว่าจะฉีดกันคนละบริเวณ
แล้ว2ตัวเนี้ยค่ะมันต่างกันยังไงทำไมมันถึงต้องใช้คู่กันนะคะ
ตัว Sculptra กับ Radiesse เนาะมันจริงๆมันเป็นตัว Biostimulator ทั้งคู่เลยแต่ว่าเขาจะเก่งกันคนละอย่าง อย่างเช่นตัว Sculptra เนี่ยจะเป็นตัว Biostimulator pure ๆเลยจะเหมาะกับการทำให้ผิวมันหดกระชับรูขุมขน Sculptra เลยจะเหมาะกับการฉีดกรอบหน้าหรืออาจจะฉีดหน้าแก้มนิดนึงเพื่อลดให้รูขุมขนมันเล็กลงแต่ว่าตัว Radiesse เนี่ยมันจะต่างกับตัว Sculptra ตรงที่ว่ามันจะมีสารอุ้มน้ำอยู่ในตัวยาจะทำให้ตัว Biostimulator ของตัว Radiesse เนี่ยจะมี volume เพิ่มขึ้นด้วยฉะนั้นการฉีด Radiesse ที่ดีควรจะฉีดบริเวณที่ต้องการ volume ช่วงร่องแก้มร่องน้ำหมากหรือช่วงหน้าแก้มอะไรเงี้ยครับตัวนี้จะช่วยให้ทำให้หน้ามันดูไม่คล้อยดูเด็กลงเลยนะครับหมอจะมีการประเมินเป็นเคส by เคสไปว่าควรจะฉีด Radiesse ตรงไหนแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วพออายุ 45 เนี่ยจะมี volume loss กันทุกคนหมอคิดว่า Radiesse เนี่ยเหมาะกับคนอายุมากกว่า 45 ทุกคนเลย โอเคอันนี้ทำเสร็จแล้วครึ่งหน้านะครับเป็นไงบ้างครับเจ็บไหม
ตอนที่ทำยาชาค่ะก็จะเจ็บนิดนึงแล้วก็ระหว่างทำก็มีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้เจ็บ
อ๋อ เดี๋ยวหมอให้ดูครึ่งหน้านะครับอันนี้ทำเสร็จครึ่งหน้าข้างนี้คือข้างที่ทำเสร็จแล้วนะครับข้างนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ทำนะครับก็จะเห็นว่าหน้าอาจจะบวมนิดนึงเนาะข้างที่ทำเสร็จแล้วเพราะว่าไอตัว Sculptra จะมีพวกน้ำเกลือยาชาผสมนะครับมันก็จะเห็นคร่าวๆว่าหน้ายกมันจะยกประมาณไหนนะครับขมับเนี่ยครับเต็มขึ้นเลยแล้วก็ตรงแก้มตอบก็จะดีขึ้นเลยนะครับใต้ตานี้ที่เราฉีด Restylane ไปนะครับก็จะเห็นว่าเต็มขึ้นเลยเนาะแล้วก็ช่วงแก้มหน้านะครับจะเห็นว่าข้างนี้มันจะมีร่องตรงนี้นิดนึงแต่ว่าข้างนี้ถูกยกขึ้นไปเลยแต่ว่าไม่ต้องกังวลเรื่องอาการบวมนะครับประมาณวัน2วันก็ยุบหมดละพอมันยุบปุ๊บไอตัว Sculptra เนี่ยจะกระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็ทำให้หน้ามันรัดตัวแล้วก็มีการยกประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้ว2ข้างนะครับวิธีการดูแลนะครับนวดครั้งละ5นาที5ครั้งแล้วก็ติดต่อกัน5วันนะครับข้อดีของการนวดเนี่ยจะทำให้ตัวยาเนี่ยมันสม่ำเสมอทั่วๆกันเลยนะครับก็จะทำให้มีการกระตุ้นคอลลาเจนได้อย่างสม่ำเสมอเนาะแล้วก็จะสวยขึ้นนะครับแต่ว่าเรามีการฉีดใต้ตาด้วยงดขยี้ตาก่อนนะครับประมาณ1สัปดาห์นะครับแล้วก็งดแอลกอฮอล์นะครับประมาณ1สัปดาห์เนาะปกติจะห้ามออกกำลังกายประมาณวัน2วันประมาณนี้นะครับ
ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนแรกก็รู้สึกว่ากลัวว่าแบบมันจะเจ็บมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหลังทำก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นคุณหมอมือเบามากเลยค่ะ
<laughs> พอใจไหมครับ
พอใจค่ะ เพราะว่าขมับหน้าแก้มอะไรอย่างเงี้ย ตรงใต้ตามันก็ดูเต็มขึ้น
ก็มั่นใจได้เลยนะครับ ทาง Bangkok Genesis Clinic นะครับนำเข้าตัวยาจากบริษัทโดยตรงนะครับ เป็นตัวยาที่ผ่านอย.แล้วก็ได้มาตรฐานนะครับ ที่สำคัญเนี่ยคุณหมอเนี่ยได้รับการ train แล้วมีการอัปเดตความรู้อยู่สม่ำเสมอนะครับ คนไข้สามารถมั่นใจได้เลยครับสำหรับคนที่สนใจตัว Full Lifting แล้วก็ตัว GlowLifting นะครับ ทางคลินิกเนี่ยเป็น partner กับทาง HDmall นะครับ คนไข้ไม่ต้องกังวลเรื่องการจ่ายเงินก้อนเลย เพราะว่าสามารถผ่อน 0%ได้สูงสุด 10 เดือนกับทาง HDPay นะครับสำหรับคนที่สนใจสามารถเข้ามาปรึกษาหมอได้ที่คลินิก Bangkok Genesis นะครับหรือว่าอาจจะปรึกษาผ่านทางเว็บไซต์ HDmall ก็ได้เหมือนกันนะครับ
คุ้มมากเลยค่ะ เพื่อนๆ คนไหนสนใจโปรแกรม GlowLifting หรือว่า Full Lifting เข้ามาติดต่อที่คุณหมอได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้พลอยกับคุณหมอขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ดูวิดีโอจบแล้วขอกำลังใจให้น้องจิ๊บอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะคะ